สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ช่องอาร์มบัสซิ่งแล้วก็เพื่อนๆที่ กำลังรับชม คลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวนี้อาร์มจะพามาดูอีก หนึ่งรายการเป็นรถประกอบนะครับ เป็นรถประกอบที่ มีเดี๋ยวกี่ยี่ห้อว่า1 2 3ยี่ห้อในรถคันคันเดียวนะครับ จะเป็นวิทยาทานนะ ถือว่าเป็นแชร์ประสบการณ์นะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะแล้วก็พูดจากสิ่งที่เราเคย เรียนรู้มานะครับ คันนี้เป็น ช่วงล่าง มิตซูนะ ช่วงล่างมิตซู8น็อตนะครับ เพื่อนๆจะพามาดู เนี่ยครับเป็นมิตซู ตัว8น็อตเนี่ยครับ ดุมก็จะบอกอยู่แล้วเป็นมิตซูตัว8น็อตเขาควายนะ เป็นมิตซูทั้งรุ่นเลยเป็นตัวเขาควายนะครับ คันนี้ก็ เดิมเนี่ยเจ้าของเขาเป็นเครื่อง Scania 124 เครื่องปั๊มนะครับ ก็ไป มันกินน้ำมันนะ เครื่องตัวนั้น นะครับ ก็เลยไปยกเครื่องกล่องใส่ได้นะครับเพื่อนๆ เครื่องตัวนี้เป็น Scania เครื่องกล่องละ เครื่องกล่องดูยังไงนะครับสำหรับอันนี้สำหรับเพื่อนๆไม่รู้นะ ใครรู้ ก็ดีนะ ก็นั่นไป นะครับ นี่ คือเครื่องกล่องก็จะเป็นกล่อง คือปกติเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นปั๊ม มันจะเป็นปั๊มนะครับ ปั๊มจ่ายน้ำมัน แล้วก็ตัวปั๊มลมมันจะไปอยู่ฝั่งนู้น แต่อันนี้คือเครื่องกล่องแล้วปั๊มลมมันก็จะอยู่ฝั่งนี้ นะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องกล่อง เครื่องกล่องก็ มันจะรุ่นใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็น300ผมไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่ น่าจะ360แรงม้านะครับ Scania รถประกอบเรานี่ก็ส่วนมากเนี่ย ส่วนมากๆเลยเป็นเครื่อง Scania น้อยที่จะใส่เครื่องมิตซูหรือเครื่องฮีโน่นะครับ น้อยมาก ส่วนมากจะใส่แต่ Scania ตัวนี้เป็นเครื่อง Scania ชนกับเกียร์ ฮีโน่นะ ชนกับเกียร์ฮีโน่ นะครับ ชนกับเกียร์ฮีโน่ช่วงล่างมิตซู นะครับ สามค่ายเลย <laughs> สามค่ายนะ คือด้วยความที่มันเป็นรถประกอบมันต้องพยายามหา อาจจะเป็นเกียร์อีซูหรือเกียร์ฮีโน่รอบเฟืองท้ายเท่าไหร่อะไรประมาณนี้คือต้องถามช่างต้องคุยกับช่างเพื่อจะให้รถมันลอยตัว ไม่ให้มันหนักฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ส่วนเครื่อง Scania ก็คือ ให้กำลังนะ ส่วนเครื่องก็คือให้กำลังพละกำลังในการ กดเกียร์ก็เป็นส่วนอัตราทดที่ขึ้นเขาดีปลายไหลต้นได้ประมาณนี้ เกียร์กับเฟืองท้ายนี่มันต้องเข้ากันนะครับ ต้องเข้ากันเลยอะถ้าไม่เข้านี่มันจะหนักๆสุดท้ายมันก็จะมาหนักเครื่อง นะครับ ส่งผล ก็คือกินน้ำมันนะฮะ แต่เจ้าของเขาบอกว่าประหยัดน้ำมันขึ้น มีทอนอ่ะต่อเที่ยวลงทะเลเนี่ยมีทอน 3-4 พันนะครับมีทอน มาเรามาดูในส่วนของแอร์ ตรงนี้ก็เป็นคอมแอร์บล็อก4สูบนะครับเนี่ย4สูบ นี่ก็ไดชาร์จเครื่องเสียง อันนี้ไดชาร์จแอร์คือปกติไดชาร์จแอร์เนี่ยมันจะติดอยู่ข้างเครื่องมันจะติดตรงนี้นะฮะมันติดอยู่ตรงนี้เพราะเครื่องกล่องมันจะมาเป็นแท่นของมันอยู่แล้ว แต่อันนี้ก็ คือ ถอดตัวนี้ออกก็คือมันคือเดิมเขายกเครื่องใหม่ใส่แต่มันก็ติดอยู่ข้างแอร์อยู่แล้วก็เลยไม่ได้ย้ายจากแอร์มาใส่นี่นะฮะก็คือมาแก้ตรงสายพานเลยทำให้สายพานเส้นเล็ก เบอร์เล็กลงนะก็กินแค่นี้พอ ก็วางตัวนี้ไว้นะตัวนี้ไม่ได้ใส่ นะ ตัวนี้ไว้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ได้ทั้งเครื่องหม้อน้ำข้างนะเครื่องตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำพัดลมธรรมดา นะครับ มาอันนี้เป็นก็คือต่อตรงจากเครื่องเลยตัวเนี้ย ต่อตรงจากเครื่องตัวนี้เป็นหม้อน้ำแดวู นะฮะนิยมใช้มากในรถเพราะว่า แดวูนี่คือหม้อน้ำใหญ่ มีหลายชั้นนะครับมาดูอีกด้านนี้ มีหลายชั้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันหนาเห็นไหมครับ มันหนามากเลย หนามาก นี่ เยอะมากอันนี้อินเตอร์เนาะ นะครับ นะอันนี้ ต่อตรงเลยนะครับอันนี้ก็หมุนไม่ได้นะเห็นไหมต่อตรงเลยครับ แข็งเลยต่อตรงคือ รอบเครื่อง16ใบพัดก็ไป16เลยรอบเครื่อง15ใบพัดก็ไป15คือพูดง่ายๆคือหมุนตามรอบเครื่องเลยนะครับ ก็ตัดปัญหาเรื่องความร้อนก็คือพัดลมนี่แรง เป่าน้ำเย็นได้ตลอดสบายนะครับ ตัวนี้ซึ่งต่างจาก ตัวเบนซ์นะเดี๋ยวผมมาดูวันนี้มาวิ่งงานคู่กันเรามาดูของเบนซ์ที่ผมว่ามันช่วยประหยัดน้ำมันเพราะตรงนี้แหละเนี่ย นี่ของเบนซ์ คือของเบนซ์นี่ก็เหมือนที่คลิปที่อาร์มเคยคุยไปนะครับก็คือเบนซ์นี่คือจะ เป็นสายพานต่อตรงมาเหมือนกันใช่ไหมครับพอต่อตรงมาปั๊บเนี่ย มันจะมีวาล์วน้ำ มันอยู่ในนี่แหละ นะครับพออุณหภูมิได้ปุ๊บเนี่ย มันถึงจะหน้าคัดตรงหน้าเนี้ยมันถึงจะติดพอติดปุ๊บมันถึงจะต่อตรงอันนี้ก็จะเป็นฟรีปั๊มเบอร์1ไปก่อนนะตามอุณหภูมินะครับ ก็ประมาณนี้อันนี้คือของเบนซ์ในเรื่องของพัดลมนะ นี่ เดี๋ยวจะให้ พี่เจ้าของรถสตาร์ทเครื่องให้ฟัง ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับตัวนี้ ใครที่กำลังมองหา สมมติว่าเราไปซื้อรถอะไรนะไปซื้อรถประกอบ ฮีโน่หรือยี่ห้อ Scania 113ยี่ห้ออะไรก็ช่างนะ ส่วนมากที่จะมาเปลี่ยนเครื่องปัจจุบันก็จะเป็นตัวนี้แหละ124ตัวเครื่องกล่องตัวนี้แหละครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า มันไม่ปูดปาดเหมือนเครื่องปั๊มแน่นอนนะ เพราะว่ามันอย่างว่านะเพราะเครื่องกล่องเนี่ยการสั่งจ่ายระบบน้ำมันมันก็จะมากับไฟฟ้านะครับ มันจะมากับไฟฟ้าก็จะทำให้เราจะไม่ทันใจอะไรอย่างเงี้ย อาจจะ มีความแตกต่างระหว่าง เครื่องปั๊มแน่นอนนะเครื่องปั๊มนี่เหยียบปูดปูดปูดใช่ไหมกดปื๊ดควันดำออกปื๊ดพุ่งใช่ไหมครับ แต่ว่าเครื่องกล่องก็อาจจะเบามาหน่อย นะครับเรามาดูข้างล่างกัน นี่ข้างล่าง นะฮะ ครับ ประหยัดน้ำมันขึ้นนะคันนี้ ประหยัดน้ำมันขึ้น เดี๋ยวให้พี่เจ้าของรถ ติดเครื่องให้ดู เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน นะ ก่อนจะติดเครื่อง ไปเราไปดูข้างหน้า มาครับเนี่ยเรามาดูในส่วนของห้องคนขับนะครับ ขึ้นชื่อว่ารถประกอบทุกอย่างก็จะเป็น แบบ คิดขึ้นนะในตรงนี้มันก็จะมียกหน้ายกท้ายยกตัวรถนะคือวาล์วยก ให้รถเวลาลงปั๊มน้ำมันชันๆนะครับก็จะมีตัวยกในระบบ ของรถประกอบนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นคันเร่งนะเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะเพราะว่าเครื่องกล่องแต่ว่าจะมีกล่องควบคุมคันเร่งกันอยู่ด้านล่าง อันนี้เบรก นะครับนี่ก็คลัตช์นะครับทั่วไปนี่ก็ สามารถเอาพวงมาลัยนี่เอาพวงมาลัย Scania มาใส่เลย กดต่ำได้นะครับ เกียร์นะครับเกียร์ก็จะเป็นแบบ เป็นราวเหล็กเนาะตัวนี้เป็นราวเหล็ก คือเกียร์ราวเนี่ย ต้องหมั่นอัดจระบี เจอหน้าฝนมานี่ถ้าไม่อัดนี่ก็จะแข็งๆหน่อยหนืดๆแต่ก็ดูแลง่ายนะข้อดีของมันก็คือ มันเป็นราวเหล็กเนาะคือมันจะเป็นราวเหล็กตั้งแต่เนี้ยยาวจนไปถึง ห้องเกียร์เลยนะครับนะมันก็จะโยกเรากดปุ๊บราวเหล็กก็จะส่งกำลังไป นะจากรุ่นนี้มันก็จะมาเป็นเกียร์สายนะครับเป็นเกียร์สายเหมือนเบนซ์ก็จะใช้เกียร์สาย มันจะมีตัว power shift เตะฝาเกียร์อยู่ห้องเกียร์นะครับก็คือเวลาเรายกไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีตัวสั่งนะครับ ตัวนี้ต้องหมั่นอัดจระบีนะก็เป็นรุ่นแรกๆเนาะรถประกอบ คนไทยเราคิดขึ้นมา แต่ว่าปัจจุบันก็จะมาเป็นแบบ สลิงนะเกียร์สายเขาเรียกเกียร์สายใช้สลิงในการ โยกแทน พอใช้สลิงเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นมาในเรื่องของอาจจะไม่ต้องได้อัดจระบีนะครับแต่สลิงก็มีอายุทีเนี้ยเต็มที่ก็ประมาณ 4-5 ปีถ้าเป็นสลิงแท้สลิงของแท้ของเทียมมันก็มีหลายเกรดนะอะไร นะครับจากเกียร์สลิงก็มาเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ เกียร์ไฟฟ้าเกียร์ออโต้ประมาณเนี้ย เกียร์ไฟฟ้าก็ดูเหมือนจะง่ายนะแต่พอ เรื่องความ ไฟฟ้าช็อตหนูกัดสายไฟมันก็มีปัญหาอีกนะฮะ ฉะนั้นทุกระบบอะไม่ว่าจะเป็นเกียร์ราวเหล็กเกียร์สลิงเกียร์ไฟฟ้าน่ะ ก็ มันต้องดูแลเอาใจใส่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเจ้าของรถนะครับ แต่ถามว่าตัวไหนดีเหรอผมก็ว่าในส่วนตัวผมชอบว่า ผมชอบไฟฟ้านะครับชอบไฟฟ้ามากกว่า เดี๋ยวให้ พี่ๆนะครับเนี่ยเป็น8น็อตนี่ช่วงล่างนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกัน มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่อง Scania เครื่องกล่องกันมา นี่ ลมแรงมาก จะดูดออกเนาะลมแรง แรงมากเลย พัดตัวนี้เป็นฟิวเลยลมแรง ต้องอาจจระบีด้วยนะครับเนี่ยที่อาจจระบี แรงมาก อันนี้ปั๊มน้ำครับปั๊มน้ำตัวปั่นปั๊มน้ำขึ้นให้ทำให้น้ำมันวิ่ง วิ่งมาปุ๊บมาผ่านหม้อน้ำ ดูดความร้อนจากน้ำออก เสียงเพราะมาก นะครับ คอมแอร์แอร์นี้ยังปิดอยู่ มาไดชาร์จเครื่อง2ลูก อันนี้เครื่องมันเย็นอยู่เนาะเครื่องมันเย็นอยู่ เครื่องมันเย็นอยู่
เออสตาร์ทครั้งแรก จะดันเครื่อง
ลมว่ามันจะลมอ่ะ
ข้างเหมือนกันนะ บอกลง
แบต4ลูก แบตแอร์ แบตเครื่องเสียงแต่ผมไม่รู้ว่า อันไหนมันเครื่องเสียงอันไหนมัน แบตเครื่องเนาะ เสียง Scania เคกดีมากเลย อันนี้ปั๊มลมมันก็จะมีน้ำเนาะมีน้ำมาหล่อเลี้ยง มันใช้น้ำปนกับเครื่องเลยนะครับปนกัน ส่วนหนึ่งที่ทำให้รถมีความร้อนเนี่ยปั๊มลมก็มีส่วนนะครับ ปั๊มลมเนี่ยก็มีส่วนทำให้เครื่องมีความร้อน ของแท้นะของแท้ต้องมีตัวนี้นะ ข้างนอก เครื่องยังเย็นอยู่ เป็นสายพานคู่ทั้งหมดเลยคู่ เดี๋ยวรอให้ เครื่องมันรันลงสักหน่อยก่อน โอเค ปิดบล็อกเรียบร้อย ประมาณนี้เลยเพื่อนเห็นไหม เครื่องมันเล็กดีนะ มันไม่ได้ใหญ่ มันดูสวยดีครับ ยกเครื่องขึ้นมาใหม่ เครื่องพวกนี้ก็หาซื้อได้ตาม อู่นะ อู่หรือเซียงกงหรือตรงที่ เราไปซ่อมรถหรืออะไรยังไงก็ลองดูครับ มีหลายอู่นะครับ เครื่อง Scania ดูให้ดีๆนะครับ นี่ที่เติมหม้อน้ำนี่เติมน้ำ น้ำมันเครื่องพูดผิดเติมน้ำมันเครื่อง นะครับ ที่วัดน้ำมันเครื่อง ดูให้ดีให้มันครบ ซื้อมาให้มันครบ